เด็กสาวขอทานที่ไม่มีใครสนใจ กลับทำให้หญิงเศรษฐีผู้เพียบพร้อมถึงกับทรุดลงกลางถนน เพราะสิ่งที่เธอพูดออกมา เปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาล เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมเศรษฐีถึงร้องไห้กอดเด็กขอทานกลางฝน และความจริงที่ถูกซ่อนไว้นานกว่า 20 ปีคืออะไร เสียงลมพัดแรงผ่านตรอกแคบๆที่เต็มไปด้วยฝุ่นและกลิ่นขยะ เด็กสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างทางเสื้อผ้าที่เธอสวมขาดรุ่ย และเต็มไปด้วยรอยเปื้อน มือของเธอเย็นชาแต่ยังคงยื่นออกไปขอเศษเงินจากผู้คนที่เดินผ่าน ไม่มีใครหยุดมองไม่มีใครรู้ว่า เบื้องหลังสายตาเศร้าคู่นั้นมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ จนกระทั่งรถยนต์หรูสีดำคันหนึ่งค่อยๆจอดลงตรงหน้าเธอ ประตูรถเปิดออกพร้อมกับผู้หญิงสูงวัยแต่งตัวหรูเดินลงมา เธอสวมแว่นกันแดดราคาแพง แต่สีหน้ากลับซีดเผือดเมื่อเห็นหน้าเด็กสาว แววตาทั้งคู่สบกันราวกับเวลาหยุดนิ่ง หัวใจของหญิงสูงวัยเต้นแรงความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาทันที เธอจำได้ชัดเด็กคนนี้ คือทารกที่เธอเคยทิ้งไว้หน้าวัดเมื่อ 20 ปีก่อน ริมฝีปากของเธอสั่นก่อนจะเอ่ยชื่อที่ไม่มีใครเรียกมานาน มิรา เด็กสาวชะงักน้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นโดยไม่รู้เหตุผล เธอมองหญิงคนนั้นอย่างงงงันหัวใจ เต้นแรงจนแทบหายใจไม่ทัน ผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ก่อนยื่นมือสั่นๆออกมาแตะใบหน้าเธอ แม่ขอโทษ แม่ไม่ควรปล่อยลูกไปแบบนั้น เสียงสะอื้นดังขึ้นท่ามกลางสายตาผู้คนที่เริ่มหยุดมอง เด็กสาวตัวสั่นดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม และความเจ็บปวดที่อดกลั้นมานาน แต่ก่อนที่เธอจะตอบเสียงของชายคนหนึ่งดังขึ้นจากฝูงชน อย่าเชื่อผู้หญิงคนนั้น เธอไม่ใช่แม่แท้ของเธอ ทุกอย่างหยุดนิ่งอีกครั้งสายตาทุกคู่หันไปมองชายแปลกหน้าที่เดินเข้ามา ในมือของเขามีเอกสารเก่าๆ และภาพถ่ายบางอย่างที่เริ่มซีดจาง เขายื่นมันออกมาพร้อมกับเสียงที่สั่นด้วยความโกรธ นี่คือหลักฐานว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของฉัน หญิงสูงวัยตัวแข็งทันทีสีหน้าเปลี่ยนจากเศร้าเป็นตื่นตระหนก เด็กสาวมองทั้งสองคนสับสนเหมือนโลกกำลังหมุนวนรอบตัว หัวใจของเธอเต้นแรงเสียงในหัวดังราวกับฟ้าร้อง ใครกันแน่ที่พูดความจริง และทำไมทั้งคู่ถึงร้องไห้เหมือนคนที่เสียสิ่งสำคัญไปตลอดกาล เสียงรอบข้างเริ่มเงียบลงเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในตรอกนั้นหายไปเหลือ เพียงลมหายใจที่สั่นไหวของคนสามคน เด็กสาวชื่อมิรายืนตัวแข็งร่างกายของเธอสั่นเทาดวงตากลมโต เต็มไปด้วยน้ำตาที่ไม่รู้จะไหลเพื่อใคร หญิงสูงวัยผู้แต่งกายหรูยังคงยืนอยู่ตรงหน้าสีหน้าของเธอ เต็มไปด้วยความตกใจ และความหวาดกลัวเธอกลืนน้ำลายยากลำบากก่อนพูดเสียงเบาแทบไม่ออก ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ ลูกของฉันต้องเป็นเธอสิมิรา แม่จำได้ รอยแผลนี้ ที่ข้อมือของลูก เธอจับข้อมือเด็กสาวขึ้นมาแผลเป็นเล็กๆ รูปร่างเหมือนวงกลมจางๆปรากฏขึ้นจริงๆ เสียงพึมพำจากฝูงชนดังขึ้นทันทีหลายคนเริ่มถ่ายคลิปบางคนกระซิบถามกันว่าเกิดอะไรขึ้น ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาอีกก้าวดวงตาแดงก่ำจากความโกรธ อย่ามาแตะต้องลูกฉัน เธอไม่มีสิทธิ์ มิราหันไปมองชายคนนั้น เขาดูโทรมใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยเหมือนคนที่ผ่านความทุกข์มามากมาย แต่ในแววตานั้นกลับมีความอ่อนโยนที่เธอไม่เคยเห็นจากใครมาก่อน คุณเป็นใคร เธอถามเสียงสั่น ชายคนนั้นสูดลมหายใจเข้าลึก ฉันชื่อปรีชา ฉันเป็นคนที่เลี้ยงเธอมาตั้งแต่เธอยังแบเบาะ หัวใจของมิราเต้นแรงเธอจำภาพหนึ่งได้ ชายแก่ในบ้านไม้โทรมๆที่คอยหาข้าวให้เธอทุกวันตอนเด็ก เขาคือพ่อที่เลี้ยงเธอมา แต่ถ้าเขาคือพ่อ แล้วผู้หญิงคนนี้คือใคร หญิงสูงวัยคนนั้นสั่นสะท้านเหมือนถูกฟ้าผ่าเธอพูดเสียงแผ่ว ฉันถูกคนหลอกไปว่าลูกของฉันตายตั้งแต่ยังเล็ก ฉันพยายามตามหาแต่ไม่มีร่องรอย เธอหันไปมองชายคนนั้นด้วยสายตาเจ็บปวด เธอคือคนที่ขโมยลูกของฉันไปใช่ไหม ชายชื่อปรีชากำหมัดแน่นดวงตาเริ่มร้อนเผา ฉันไม่ได้ขโมย ตอนนั้นเธอทิ้งเด็กไว้หน้าวัด ไม่มีใครมาฉันเห็นเด็กกำลังจะตายฉันก็เลยรับมาเลี้ยง เสียงทั้งคู่เริ่มดังขึ้นเสียงสะอื้นของมิราแทรกอยู่ระหว่างคำพูดที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด พอเถอะ เธอกลั้นเสียงสะอื้น ฉันไม่รู้ว่าใครพูดจริงแต่ฉันรู้แค่ว่าฉันอยู่ตรงนี้ มาตลอดไม่มีใครเคยตามหาฉันจริงๆสักคน คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดหัวใจของทั้งสองคนตรงหน้า หญิงสูงวัยทรุดตัวลงกับพื้นน้ำตาไหลพรากแม่ผิดเอง แม่ทิ้งลูกไว้เพราะความกลัว แม่กลัวคำดูถูกกลัวเสียชื่อเสียง ชายอีกคนพูดเสียงสั่น ฉันเลี้ยงลูกมาด้วยมือเปล่าฉันไม่มีเงินไม่มีบ้านดีๆ แต่ฉันไม่เคยคิดจะทิ้งเธอ มิรายืนนิ่งรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบแตกออกเป็นสองด้านด้านหนึ่งคือความจริงอันโหดร้ายอีกด้านคือความรักที่เต็มไปด้วยบาดแผล เธอมองมือทั้งสองคนที่สั่นอยู่ตรงหน้า มือของคนที่ให้กำเนิดกับมือของคนที่เลี้ยงดู น้ำตาไหลอาบแก้มขณะเธอค่อยๆยื่นมือออกไปแตะมือทั้งสองนั้น พอเถอะ เธอกระซิบฉันแค่อยากรู้ว่าความรักที่แท้จริง มันอยู่ตรงไหนกันแน่ เสียงลมพัดแรงอีกครั้งกระดาษและฝุ่นปลิวว่อนรอบตัว หญิงสูงวัยมองเด็กสาวด้วยแววตาเต็มไปด้วยความเสียใจเธอค่อยๆถอดสร้อยที่คอออกเป็นจี้ทองรูปหัวใจ นี่คือสิ่งเดียวที่แม่เก็บไว้ ตั้งแต่วันที่เธอหายไป เธอยื่นมันให้มิรา เด็กสาวเปิดดูภายในมีรูปถ่ายเก่า ภาพของทารกในผ้าห่มขาว และหญิงสาวที่กำลังยิ้มด้วยน้ำตาในตา หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ความทรงจำในวัยเด็กเริ่มกลับมาเป็นภาพซ้อน เสียงเพลงกล่อมเด็กเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องเบาๆข้างหูเธอ แม่จะไม่ทิ้งลูกอีกแล้ว ภาพนั้นชัดเจนราวกับเกิดขึ้นตรงหน้า แต่ทันใดนั้นชายชื่อปรีชาเอื้อมมือไปขวางอย่าหลงเชื่อ เขาหยิบเอกสารเก่าจากในกระเป๋า เป็นใบรับรองการเกิดที่มีชื่อของแม่อีกคนหนึ่ง ชื่อบนกระดาษนั้นไม่ใช่ของหญิงสูงวัยตรงหน้าแต่เป็นชื่อของหญิงสาวอีกคน ที่เสียชีวิตไปแล้ว นี่คือแม่แท้จริงของเธอ เสียงของเขาสั่น ฉันเก็บเอกสารนี้ไว้ตลอดไม่อยากให้ใครมาหลอกลูกฉัน หญิงสูงวัยชะงักสีหน้าของเธอซีดเผือดมือสั่นจนแทบถืออะไรไม่อยู่ ฝูงชนรอบๆเริ่มกระซิบหนักขึ้นกว่าเดิมทุกคนต่างมองเธอด้วยสายตาสงสัย เธอก้มหน้าน้ำตาหยดลงบนพื้นไม่นะ ไม่จริง ฉันเห็นกับตา แต่ก่อนที่เธอจะพูดจบชายอีกคนหนึ่งเดินออกมาจากเงามืดของตรอก เขาสวมชุดสูทดำใบหน้าคมกริบดวงตาเย็นชา เสียงของเขาหนักแน่นและเฉียบคมคุณทั้งสอง ไม่รู้ความจริงเลยสักนิด ทุกสายตาหันไปมองทันที เขาหยุดยืนตรงกลางระหว่างหญิงสูงวัยปรีชาและมิรา ความจริงทั้งหมดเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในโรงพยาบาลเมื่อ 20 ปีก่อน เสียงของเขาเย็นราวกับมีด เด็กสองคนถูกสลับตัวกันในวันนั้น คำพูดนั้นทำให้ทุกคนชะงักงันทันที เหมือนเวลาทั้งหมดหยุดหมุน เสียงรอบข้างเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงลมหายใจของมิราที่ดังอยู่ในหูของเธอเอง เด็ก สลับตัวกัน เธอทวนคำเสียงสั่น ชายในชุดสูทพยักหน้าอย่างช้าๆ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเยือกเย็นราวกับถือความลับที่เก็บไว้มานาน ผมคือหมอที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลนั้นในวันเกิดของคุณ ฝูงชนเริ่มซุบซิบกันทันทีบางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปบางคน พูดเบาๆว่านี่มันเรื่องจริงหรือแค่เรื่องแต่ง แต่สำหรับมิราทุกอย่างเริ่มเบลอเหมือนโลกทั้งใบหมุนวนรอบตัวเธอ ชายคนนั้นพูดต่อวันนั้นมีหญิงสองคนคลอดบุตรในเวลาใกล้เคียงกันคนหนึ่งคือคุณหญิงพัชรา เขาหันไปมองหญิงสูงวัย อีกคนคือหญิงสาวชื่อศรีพรแม่ของเด็กอีกคนหนึ่งที่ตอนนี้ เสียชีวิตไปแล้ว เสียงสะอื้นของหญิงสูงวัยดังขึ้นทันที ไม่ หมายความว่า ใช่ครับหมอพูดเสียงเรียบ ลูกของคุณหญิงกับลูกของศรีพร ถูกสลับตัวกันโดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ในคืนนั้น มิรายืนนิ่งหัวใจเต้นแรงจนน้ำตาเริ่มไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ชายชื่อปรีชาเงียบไปนานก่อนจะพูดเบาๆ นั่นหมายความว่า ลูกที่ฉันเลี้ยงมา ไม่ใช่ลูกของศรีพร หมอพยักหน้าถูกต้องครับ เด็กที่คุณเลี้ยงมาคือบุตรสาวแท้จริงของคุณหญิงพัชรา หญิงสูงวัยทรุดลงกับพื้นมือของเธอสั่นอย่างควบคุมไม่อยู่เธอพูดไม่ออกเพียงแค่จ้องมองมิราด้วยแววตาเต็มไปด้วยความรักและความเสียใจในเวลาเดียวกัน แต่หมอยังพูดต่อน้ำเสียงของเขาเริ่มสั่นเหมือนแบกบางสิ่งไว้ในใจ และลูกสาวของศรีพร เธอเสียชีวิตในอุบัติเหตุเมื่อ10 ปีก่อน เสียงสะอื้นดังขึ้นรอบๆฝูงชนหลายคนปิดปากด้วยความตกใจ มิรากัดริมฝีปากแน่นจนเลือดซึมเธอรู้สึกเหมือนถูกฉีกออกจากข้างในหัวใจเหมือนถูกบีบจนแทบแตก หมายความว่า เธอพูดเสียงแผ่วแม่แท้จริงของฉันตายไปแล้ว หมอพยักหน้าเบาๆดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า ใช่ครับ และเธอฝากจดหมายฉบับหนึ่งไว้กับโรงพยาบาลเผื่อวันที่ความจริงนี้ถูกเปิดเผย เขาหยิบซองจดหมายสีเหลืองซีดออกมาจากกระเป๋าเสื้อสูดลมหายใจก่อนส่งให้มิรา เธอมองซองจดหมายนั้นมือสั่นจนแทบเปิดไม่ออกแต่สุดท้ายก็ฉีกมันออกด้วยแรงทั้งหมดที่มี ภายในเป็นกระดาษที่เริ่มเก่าสีหมึกจางแต่ยังพออ่านได้ ถึงลูกของแม่ น้ำเสียงในหัวของเธอเหมือนอ่านออกมาพร้อมกัน แม่รู้ว่าตัวเองไม่มีอะไรให้ลูกมากนัก แต่แม่อยากให้ลูกเติบโต เป็นคนดีมีหัวใจเข้มแข็งอย่ากลัวความจนอย่ากลัวโลกที่ไม่ยุติธรรมเพราะวันหนึ่ง ความดีของลูกจะพาแสงกลับมาหาเอง น้ำตาของมิราไหลพรากลงบนจดหมายเธอก้มหน้าลงจนร่างกายสั่นสะท้าน หญิงสูงวัยมองภาพนั้นด้วยน้ำตาเธอลุกขึ้นช้าๆก่อนเดินเข้าไปหาเด็กสาวอย่างระมัดระวัง แม่ไม่อาจแทนที่ผู้หญิงคนนั้นได้ เสียงของเธอสั่น แต่แม่อยากขอโอกาส ที่จะดูแลลูกในตอนนี้ แม้เพียงครึ่งชีวิตที่เหลืออยู่ มิราเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความสับสน คุณไม่จำเป็นต้องขอโทษหรอกค่ะ เธอพูดเสียงสั่น แต่คุณต้องเข้าใจว่าฉัน ไม่รู้จะเรียกใครว่าแม่อีกแล้ว คำพูดนั้นเหมือนใบมีดกรีดหัวใจของหญิงสูงวัยเธอทรุดตัวลงอีกครั้งน้ำตาไหลไม่หยุด ปรีชาเดินเข้าไปหามิราวางมือบนไหล่ของเธออย่างอ่อนโยน ไม่ว่าความจริงจะเป็นยังไงสำหรับพ่อเธอก็คือลูกเสมอ มือของเขาอบอุ่นหนักแน่น และเต็มไปด้วยความจริงใจที่เธอรู้จักมาตลอดชีวิต หญิงสูงวัยมองภาพนั้นแล้ว ค่อยๆยิ้มทั้งน้ำตา เธอโชคดีที่มีพ่อที่รักขนาดนี้ หมอในชุดสูทยืนมองภาพตรงหน้าเขาถอดแว่นออกเผยให้เห็นแววตาที่เปียกชื้น ผมขอโทษ ผมเก็บความจริงนี้ไว้นานเกินไปเพราะผมกลัวจะทำลายชีวิตของใครบางคน เขาพูดเสียงแผ่ว แต่วันนี้ ผมคิดว่าทุกคนสมควรได้รับความจริงแม้มันจะเจ็บปวดก็ตาม มิราหันไปมองหมอดวงตาเปื้อนน้ำตาแต่เต็มไปด้วยความสงบ บางครั้ง ความจริงก็ไม่ได้ทำร้ายเราหรอกค่ะมันแค่ทำให้เราได้รู้ ว่าความรักแท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายเลือด ลมพัดผ่านตรอกอีกครั้งคราวนี้ ไม่ใช่ลมเย็นเฉียบแบบตอนแรกแต่เป็นลมที่อบอุ่นและอ่อนโยน แสงแดดยามเย็นส่องกระทบใบหน้าของทุกคน ในแววตาของหญิงสูงวัย และชายชรามีทั้งความเศร้าความรักและการให้อภัย ส่วนมิรา เธอยืนอยู่ตรงกลางระหว่างอดีต และอนาคตพร้อมรอยยิ้มที่เริ่มกลับมาทีละน้อย เธอรู้แล้วว่าต่อให้ความจริงจะโหดร้ายแค่ไหนเธอก็ยังมีบ้านอยู่ในหัวใจของคนที่รักเธอ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเสมอ ท้องฟ้ายามเย็นค่อยๆเปลี่ยนสีจากส้มทองเป็นม่วงคล้ำเสียงนกที่บินกลับรังดังอยู่เหนือศีรษะของทุกคน ตรอกเล็กๆที่เคยวุ่นวายเริ่มสงบลงผู้คนที่เคยยืนมุงถ่ายคลิปเริ่มแยกย้ายเหลือเพียงความเงียบที่ปกคลุมเต็มอากาศ มิรายืนเงียบอยู่นานเธอมองดูจดหมายในมืออีกครั้งตัวอักษรของแม่แท้จริงยังคงสั่นไหวในแสงสุดท้ายของวัน หัวใจของเธอปวดร้าวแต่ลึกลงไปเธอเริ่มรู้สึกถึงความสงบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน หญิงสูงวัยก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆใบหน้าของเธอ เต็มไปด้วยรอยย่นจากน้ำตา และความเหนื่อยล้ามิรา ถ้าเธอยังไม่พร้อมแม่จะไม่บังคับ แต่ขอให้รู้ไว้ว่า ประตูบ้านของแม่เปิดตลอดเวลาคำพูดนั้นอ่อนโยนแต่หนักแน่น ปรีชายืนข้างๆหญิงคนนั้นสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความระแวดระวัง แล้วคุณจะทำยังไงกับชีวิตของเด็กคนนี้ จะพาเธอไปอยู่คฤหาสน์หรือ โลกของคุณมันไม่เหมือนเรา หญิงสูงวัยหันมามองเขาแววตาเศร้าแต่มั่นคง ฉันไม่ต้องการพาเธอไปจากคุณฉันแค่อยากได้โอกาสจะชดใช้ฉันอยากเห็นลูกของฉันมีความสุขไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ปรีชานิ่งไปเขามองหน้าผู้หญิงตรงหน้าเห็นความจริงใจที่แผ่วเบาแต่ชัดเจน เธอเลี้ยงลูกฉันมาด้วยชีวิตของเธอ หญิงสูงวัยพูดเสียงสั่น ถ้าไม่มีคุณ ฉันอาจไม่มีวันได้เห็นลูกอีกเลย น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความสำนึกจากใจจริง ปรีชาหลุบตาลงเขาไม่เคยคิดว่าผู้หญิงที่ดูสูงส่งเช่นนี้ จะพูดด้วยความอ่อนน้อมเช่นนั้น ฉันไม่ได้ต้องการอะไร เขาพูดเบาๆ แค่ไม่อยากให้ใครทำร้ายหัวใจของเธออีก คำพูดนั้นทำให้มิราน้ำตาไหลอีกรอบเธอรู้ว่าชายคนนี้ ไม่เคยพูดคำหวานแต่ทุกถ้อยคำของเขามีน้ำหนักของความรักที่แท้จริง หญิงสูงวัยค่อยๆเดินเข้าไปจับมือปรีชาไว้แน่น ขอบคุณสำหรับทุกสิ่ง ชายชราพยักหน้าเบาๆก่อนปล่อยมืออย่างเงียบๆ ในขณะนั้นหมอที่ยังยืนอยู่เงียบๆมาตลอดพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงแผ่ว ผมมีบางอย่างอยากให้เธอทั้งสามดู เขาหยิบกล่องไม้เก่าๆจากกระเป๋าเอกสารมันเต็มไปด้วยฝุ่นและคราบเก่าๆ นี่คือของที่เราพบในห้องเด็กทารกตอนนั้นหลังเหตุการณ์สลับตัวเกิดขึ้นเราเก็บไว้ตลอดเพราะไม่รู้ของใคร เขาเปิดกล่องออกช้าๆ ภายในมีตุ๊กตาผ้าขาดๆตัวหนึ่ง และกำไลเด็กสีชมพูที่สลักชื่อว่ามิรา เมื่อหญิงสูงวัยเห็นสิ่งนั้นเธอทรุดลงทันทีน้ำตาไหลไม่หยุดนั่น ของลูกฉันจริงๆ เธอยกตุ๊กตาขึ้นแนบอกมือสั่นจนพูดแทบไม่ได้ ปรีชามองภาพนั้นก่อนเอื้อมมือไปจับไหล่เธอเบาๆ บางทีพระเจ้าอาจตั้งใจให้เราพบกันในวันนี้ เขาพูดเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยความหมาย หมอยื่นกำไลให้มิราเธอมองมันนิ่งๆก่อนจะค่อยๆสวมไว้ที่ข้อมือ มันพอดีราวกับถูกสร้างมาเพื่อเธอโดยเฉพาะ เธอมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเห็นแสงสุดท้ายของวันส่องผ่านกลุ่มเมฆเหมือนทางแสงนำทางไปข้างหน้า แม่ เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย ขอบคุณที่ยังตาหาฉัน หญิงสูงวัยร้องไห้ออกมาอีกครั้งก่อนโอบเด็กสาวแน่นราวกับกลัวว่าจะหายไปอีก เสียงสะอื้นของทั้งคู่ดังก้องในตรอกเล็กๆปนกับเสียงลม และกลิ่นฝนที่กำลังจะมา ปรีชายืนมองภาพนั้นด้วยแววตานุ่มนวลเขาไม่พูดอะไรเพียงยิ้มบางๆที่มุมปาก ในใจของเขารู้ดีว่าถึงแม้โลกนี้จะโหดร้ายแต่ความรักของคนเป็นพ่อแม่ ไม่มีวันหายไป หลังจากนั้นไม่นานหมอได้ยื่นซองเอกสารอีกซองให้หญิงสูงวัย นี่คือใบยืนยัน DNA จากโรงพยาบาลผมเพิ่งตรวจสอบอีกครั้งเพื่อยืนยัน เธอเปิดอ่านช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความจริงที่ยืนยันสิ่งที่เธอรู้มาตลอด เธอคือ ลูกของฉันจริงๆ มิราก้าวเข้ามาใกล้กอดหญิงคนนั้นแน่นอีกครั้ง ฉันไม่รู้ว่าชีวิตต่อจากนี้ จะเป็นยังไงแต่ฉันจะไม่หนีความจริงอีกแล้ว เสียงฟ้าร้องดังขึ้นเบาๆจากระยะไกลกลิ่นฝนเริ่มลอยเข้ามาแตะจมูก หญิงสูงวัยยิ้มทั้งน้ำตา ลูกไม่ต้องหนีอะไรอีกแล้ว เพราะวันนี้แม่จะเป็นคนเดินไปกับลูกเอง ปรีชามองภาพนั้นแล้วเงยหน้ามองท้องฟ้าเสียงสายฝนหยดแรกตกกระทบหลังคาเหล็กเก่าดังติ่งๆ หมอยกมือไหว้แล้วเดินจากไปอย่างเงียบๆทิ้งสามชีวิตไว้ท่ามกลางฝนที่เริ่มโปรย มิราเงยหน้ามองฟ้าฝนเย็นๆกระทบแก้มของเธอแต่กลับรู้สึกอบอุ่นในอกอย่างประหลาด เธอรู้แล้วว่าความจริงแม้จะทำให้เจ็บแต่มันก็ทำให้คนเราพบกันในที่สุด เธอก้าวเข้าไปยืนระหว่างคนสองคนที่เธอรักที่สุดในโลก คนหนึ่งที่ให้กำเนิดและอีกคนที่ให้ชีวิต สายฝนไหลผ่านตัวทั้งสามคนรวมเป็นหนึ่งเดียว และในแววตาของมิรา มีทั้งความเศร้าความให้อภัย และแสงแห่งการเริ่มต้นใหม่ เสียงฝนโปรยลงหนักขึ้นเรื่อยๆจนตรอกทั้งตรอกเต็มไปด้วยละอองน้ำเย็นที่กระเด็นจากพื้นดิน แต่ไม่มีใครขยับหนีไม่มีใครสนใจว่าผมเสื้อ หรือรองเท้าของตัวเองเปียกแค่ไหน เพราะในวินาทีนั้นความเย็นของฝนกลับกลายเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้หัวใจอุ่น มิรากอดแม่ไว้แน่นจนแทบหายใจไม่ออกความรู้สึกที่ไม่เคยได้รับตลอด 20 ปีหลั่งไหลเข้ามาพร้อมเสียงหัวใจที่เต้นแรงไม่เป็นจังหวะ หญิงสูงวัยโอบตอบกดหน้าเด็กสาวไว้กับอกน้ำตาไหลผสมกับสายฝนที่ไหลผ่านแก้ม แม่จะไม่ปล่อยลูกไปอีกแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เสียงของเธอสั่นแต่หนักแน่น และเต็มไปด้วยสัญญาที่จริงแท้ ปรีชามองภาพตรงหน้าความรู้สึกหลากหลายแล่นผ่านหัวใจของเขา ความสุขความโล่งใจ และความว่างเปล่าที่ค่อยๆปกคลุม เขารู้ดีว่าช่วงเวลานี้เป็นของแม่แท้จริง และลูกสาว แต่ในอีกมุมหนึ่งเขากลับรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังค่อยๆถูกผลักออกจากโลกของเธอ มือของเขาที่เคยแข็งแรงตอนจับจอบพรวนดินตอนนี้กลับสั่นเล็กน้อย หญิงสูงวัยเห็นเขา จึงเดินเข้ามาหาคว้ามือของเขาไว้แน่น อย่าคิดว่าคุณต้องอยู่คนเดียวคุณคือคนที่เลี้ยงลูกของฉันให้มีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้ คุณคือส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้เสมอ คำพูดนั้นทำให้ดวงตาของชายชราเริ่มพร่ามัวเขาก้มหน้าซ่อนรอยยิ้มไว้ใต้หยาดฝน ครอบครัว เขาทวนเบาๆ คำนี้สำหรับฉันมันมีค่ากว่าทองทั้งโลก หมอที่ยืนอยู่ห่างๆเงียบมานานเดินเข้ามาใกล้พลางพูดเสียงแผ่ว แต่มั่นคง ผมอยากขอโทษทุกคนอีกครั้งสำหรับความผิดพลาด เมื่อ 20 ปีก่อนผมอยู่ในห้องคลอดวันนั้น ผมจำเสียงร้องของเด็กสองคนได้ดีมาก สายตาของเขาเหม่อมองไกลออกไปเหมือนภาพวันนั้นยังอยู่ตรงหน้า แต่คืนที่พายุเข้ามาไฟดับ และทุกอย่างวุ่นวายเราไม่รู้เลยว่าเด็กทั้งสองถูกสลับเตียงกันตอนไหน น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่แบกไว้มาครึ่งชีวิต ผมลาออกหลังจากวันนั้น เพราะรู้ว่าผมทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิต มิรามองเขาใบหน้าของหมอเปียกฝน แต่แววตากลับสั่นไหวด้วยความเสียใจจริงแท้ คุณไม่จำเป็นต้องขอโทษอีกค่ะเธอพูดเสียงนุ่ม บางครั้งความผิดพลาดของคนหนึ่ง ก็กลายเป็นเหตุผลให้ใครอีกคนมีชีวิตรอด หมอเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยรอยยิ้มเศร้าๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า เธอเป็นเด็กที่แข็งแกร่งจริงๆมิรา ฝนเริ่มซาแสงแดดยามเย็นลอดผ่านก้อนเมฆหนาๆลงมาเป็นลำตรงกลางตรอก หยดฝนที่ตกค้างเปล่งประกายเหมือนคริสตัลใต้แสงนั้น หญิงสูงวัยจับมือของทั้งสองคน มือของปรีชาและมือของมิรา มาประสานเข้าด้วยกัน ตั้งแต่วินาทีนี้ไปเราคือครอบครัวเดียวกัน มิราเงยหน้ามองเธอรอยยิ้มเล็กๆ ปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตา ขอบคุณค่ะสำหรับโอกาสที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้เจอ เสียงฟ้าร้องเบาๆดังจากไกลๆอีกครั้งเหมือนฟ้ากำลังเป็นพยานในคำสาบานของทั้งสามคน หญิงสูงวัยพามิรา และปรีชาเดินออกจากตรอกแคบๆไปสู่ถนนใหญ่รถหรูที่จอดอยู่ยังคงเงาวับแม้เปียกฝน เธอหันมามองปรีชา คุณคงไม่ชินกับรถแบบนี้สินะ ปรีชายิ้มบาง ผมขี่จักรยานจนชินแล้วครับแต่ถ้าเพื่อเธอ ผมจะลองนั่งดูสักครั้ง ทุกคนหัวเราะเบาๆเป็นครั้งแรกในวันที่เต็มไปด้วยน้ำตา และความจริงที่แสนเจ็บปวด เมื่อรถเคลื่อนออกช้าๆฝนก็หยุดลงทิ้งเพียงกลิ่นดินสดใหม่หลังฝนที่หอมจับใจ ระหว่างทางมิรามองออกไปนอกหน้าต่างเม็ดน้ำที่เกาะบนกระจกสะท้อนภาพของเธอ เด็กสาวที่เคยเป็นคนเร่ร่อนในตรอกแคบๆตอนนี้กำลังนั่งอยู่ระหว่างคนสองคนที่รักเธอที่สุดในโลก หญิงสูงวัยเอื้อมมือมาลูบผมเธอเบาๆ ลูกชอบสีฟ้า หรือเปล่าแม่จำได้ว่าตอนเธอยังเล็กแม่ซื้อผ้าห่มสีฟ้าให้แต่ตอนนั้น เธอหยุดพูดน้ำเสียงเริ่มสั่น แม่ไม่ทันได้ห่มให้เลยสักคืน มิราจับมือของแม่ไว้แน่น คืนนี้แม่อาจได้ห่มผ้าผืนนั้นให้ฉันก็ได้นะคะ หญิงสูงวัยหัวเราะทั้งน้ำตาเสียงหัวเราะนั้นเบา และอบอุ่นจนปรีชาหันมามองด้วยรอยยิ้ม ฉันไม่เคยคิดว่าชีวิตจะให้ตอนจบแบบนี้กับฉัน ปรีชาพูดพลางมองแสงไฟข้างทางที่ไหลย้อนผ่านกระจก บางทีความจนไม่ได้พรากความสุขไปจากเรา มันแค่ทำให้เรารู้ว่าความรักมีค่ามากกว่าเงิน หญิงสูงวัยพยักหน้า และความจริง แม้มันจะโหดร้าย แต่มันก็ทำให้เรากลับมาหากันอีกครั้ง มิราหันไปมองทั้งคู่ยิ้มออกมาทั้งน้ำตา เธอรู้แล้วว่าความรักที่แท้จริงไม่ต้องเลือกว่าจะมาจากสายเลือดหรือหัวใจ เพราะสุดท้ายมันคือสิ่งเดียวกัน ความผูกพันที่ไม่มีวันสูญหาย รถแล่นผ่านสะพานเหนือแม่น้ำแสงจากดวงอาทิตย์ที่กำลังตกกระทบผิวน้ำเกิดเป็นแสงสีทองระยิบระยับเหมือนเพชร มิรามองภาพนั้นแล้วกระซิบเบาๆ แม่ พ่อ เรากลับบ้านกันเถอะ ทั้งสองหันมามองกันก่อนพยักหน้าอย่างช้าๆ และในวินาทีนั้นเอง บ้านไม่ได้หมายถึงสถานที่อีกต่อไปแต่คือหัวใจของคนที่รักกันโดยไม่เงื่อนไข สายฝนเริ่มโปรยลงมาอีกครั้ง หยดน้ำเย็นตกกระทบพื้นถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่น และความทรงจำที่แตกสลาย มิรายืนนิ่งอยู่ตรงกลางระหว่างหญิงสูงวัยและชายแปลกหน้า เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหูราวกับเสียงกลองที่ไม่มีวันหยุด เธอมองทั้งคู่ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาที่ไม่อาจกลั้นได้อีกต่อไป พอเถอะ เสียงของเธอสั่นแต่มั่นคง หนูไม่อยากรู้แล้วว่าใครเป็นแม่แท้หรือพ่อแท้ของหนู ทั้งสองคนชะงัก สายตาทั้งคู่หันมามองเด็กสาวราวกับถูกแทงกลางใจ ตลอดชีวิตที่ผ่านมาหนูอยู่คนเดียวหนูหิวหนูหนาวหนูเจ็บ เธอพูดพลางกลืนน้ำตา แต่หนูก็ยังอยู่ได้เพราะหนูเชื่อว่า สักวันแม่จะกลับมา เธอเงยหน้ามองฟ้าเม็ดฝนกระทบใบหน้า เหมือนคำตอบจากสวรรค์ที่เธอเฝ้ารอ ตอนนี้ แม่กลับมาแล้วไม่ว่าจะเป็นใครหนูขอเรียกว่าแม่ได้ไหม หญิงสูงวัยทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลพราก มือที่เคยถือกระเป๋าแบรนด์เนมหรูตอนนี้กลับสั่นระริก เธอพยายามจะพูดแต่เสียงก็สั่นเกินไป ลูก แม่ผิดเอง แม่ขอโทษ เธอโผล่เข้าไปกอดมิราแน่น ขณะที่ชายคนนั้นยืนนิ่งริมฝีปากเม้มแน่นแต่ดวงตากลับแดงก่ำ เขาค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้แล้ววางมือบนศีรษะของเด็กสาว ไม่ว่าใครจะเป็นพ่อของเธอจริงๆ แต่สำหรับฉันเธอคือครอบครัว ทุกอย่างเงียบลงเหลือเพียงเสียงฝนที่ตกหนักขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนที่ยืนมุงอยู่เงียบไม่มีใครพูดอะไร หญิงสูงวัยมองชายคนนั้นทั้งคู่พยักหน้าอย่างเข้าใจโดยไม่ต้องพูดสักคำ ความจริงอาจยังไม่สมบูรณ์แต่ความรักในตอนนี้กลับชัดเจนที่สุด เวลาผ่านไปหลายเดือน ภาพของหญิงสูงวัยที่มาหาเด็กขอทานกลับกลายเป็นข่าวใหญ่ที่แพร่สะพัดในเมือง ไม่มีใครรู้เรื่องทั้งหมดแต่ทุกคนรู้ว่าเธอรับเด็กสาวคนนั้นกลับบ้าน และให้เธอเรียนหนังสือทำในสิ่งที่เธอไม่เคยได้ทำมาก่อน ในคฤหาสน์หลังใหญ่ตอนเช้า แสงแดดอ่อนส่องผ่านม่านห้อง มิรายืนอยู่หน้ากระจกสวมชุดนักเรียนเรียบร้อย หญิงสูงวัยเดินเข้ามาในห้องถือถ้วยข้าวต้มร้อนในมือ กินก่อนสิลูกจะได้ไม่ปวดท้อง เด็กสาวยิ้มดวงตาเป็นประกาย ขอบคุณค่ะแม่ เสียงเรียกคำนั้นทำให้หญิงสูงวัยน้ำตาคลออีกครั้ง เธอยิ้มอย่างอบอุ่น แม่จะไม่ปล่อยให้หนูต้องอยู่ลำพังอีกแล้ว ในมุมหนึ่งของบ้านชายคนนั้นยังคงแวะมาทุกวันเสาร์ เขามักจะนั่งมองทั้งสองจากระยะไกล รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าแม้หัวใจจะยังมีบาดแผล เย็นวันหนึ่งมิราเดินมาหาเขา เธอยื่นซองกระดาษเล็กๆให้ นี่คือจดหมายที่หนูเขียนไว้สำหรับพ่อ เขารับมาด้วยมือสั่นเปิดอ่านอย่างช้าๆ ในนั้นมีเพียงประโยคสั้นๆ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งหนูในวันที่ไม่มีใครหนูรักพ่อค่ะ น้ำตาของชายคนนั้นไหลอาบแก้ม เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าสีทองของอาทิตย์ตกกำลังปกคลุมทั่วเมือง และในตอนนั้นเอง หญิงสูงวัยเดินออกมาพร้อมช่อดอกไม้ในมือ ทั้งสามคนยืนอยู่ข้างกันโดยไม่มีคำพูดใดๆ เพียงแค่สายลมอ่อนๆที่พัดผ่าน มันพาเอาความเจ็บปวดในอดีตให้จางหายไปทีละน้อย เสียงหัวเราะของมิราดังก้องอยู่ในสวน แสงเย็นของพระอาทิตย์ตกกระทบใบหน้าของพวกเขา ไม่มีอีกแล้วความลับ ไม่มีอีกแล้วความโดดเดี่ยว เหลือเพียงครอบครัว ที่อาจไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เต็มไปด้วยความรักที่แท้จริงที่สุดในโลก